สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณดำดิ่งไปในค่ำคืนที่เงียบสงัด กับเรื่องเล่าลี้ลับจากทั่วทุกสารทิศ คืนนี้ส้มจะพาคุณไปที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดที่หลายคนรู้จักจากธรรมชาติอันสวยงาม ภูเขา น้ำตก และประวัติศาสตร์ แต่ที่นั่นก็มีอีกด้านหนึ่งที่น่าขนลุกไม่แพ้กัน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณนนท์หนุ่มออฟฟิศวัย 28 ปี ที่ตัดสินใจไปเที่ยวกาญจนบุรีกับเพื่อนๆระหว่างวันหยุดยาว พวกเขาเลือกพักที่รีสอร์ทเล็กๆริมแม่น้ำแคว รีสอร์ทที่จากในรูปอินเทอร์เน็ตดูเงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อน แต่พอไปถึงจริงๆ บรรยากาศกลับเงียบจนเกินไป คืนแรก ทุกคนเมาและนอนหลับสนิท แต่คุณนนท์กลับสะดุ้งตื่นตอนประมาณตี 2เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนลากเก้าอี้บนระเบียงห้องพัก เขาเดินออกไปดู แต่กลับไม่เห็นใครเลย มีเพียงเก้าอี้ไม้สองตัวที่หันออกไปทางแม่น้ำ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกก็คือ เก้าอี้ตัวหนึ่งกำลังขยับช้าๆ เหมือนมีใครนั่งอยู่แล้วกำลังแกว่งไปมา คุณนนท์ยืนมองเก้าอี้ตัวนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่า คงแค่ลม คงไม่มีอะไรหรอก แต่ทันใดนั้นเอง เขากลับได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะเบาๆลอยมากับลม นนท์หันควับไปทางแม่น้ำ แต่กลับเห็นเพียงเงาไม้และผืนน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ เขารีบเดินกลับเข้าห้อง ปิดประตูแน่น และพยายามจะนอนต่อ แต่ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง ก๊อกก๊อกก๊อก ในใจเขาคิดว่า เพื่อนหรือเปล่านะ แต่พอถามออกไปว่าใคร กลับไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงเคาะที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วจู่ๆ เสียงเคาะก็หายไป นนท์รวบรวมความกล้าเปิดประตูออกไปดู แต่สิ่งที่เขาเห็นคือทางเดินว่างเปล่า ไม่มีใครเลยแม้แต่เงา แต่ที่พื้นเขากลับเห็นรอยเท้าเปียกน้ำไล่ยาวจากหน้าประตูของเขาไปจนถึงทางลงแม่น้ำ นนท์ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าประตู สายตายังจับจ้องไปที่รอยเท้าเปียกที่ทอดยาวไปสู่ความมืดริมแม่น้ำ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอก ความคิดสองเสียงตีกันในหัว จะเดินตามไปดู หรือจะรีบกลับเข้าห้องแล้วทำเป็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ ลมเย็นจัดก็พัดวูบมาจากด้านหลัง ทำให้ประตูห้องพักที่เปิดค้างอยู่ ปิดเองอย่างแรงจนเขาสะดุ้งเฮือก บรรยากาศกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง เงียบจนเขาได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบเบาๆข้างๆหู เสียงที่แน่ใจว่าไม่ใช่เสียงของเขาเอง ออกไปจากตรงนี้ นนท์หันควับไป แต่ก็ไม่เห็นใคร ร่างกายเขาแข็งทื่อไปทั้งตัว ขนลุกซู่เหมือนถูกมองอยู่จากทุกทิศทุกทาง เขารีบกลับเข้าห้อง ปิดประตู ล็อกกลอน ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว แต่ในใจกลับไม่กล้าหลับตาลงเลยแม้แต่วินาทีเดียว นนท์นอนหายใจหอบอยู่ใต้ผ้าห่ม ความมืดยิ่งทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหู แต่แล้วเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างแทรกเข้ามา เสียงเหมือนเล็บยาวๆกำลังขูดไปตามผนังห้อง ช้าๆ จากมุมห้องด้านหนึ่ง ลากยาวมาจนถึงหัวเตียง นนท์หลับตาแน่น พยายามภาวนาในใจว่า อย่ามีอะไรเลย อย่ามีอะไรเลย แต่เสียงนั้นกลับไม่หยุด มันเหมือนกำลังเล่นกับเขา เคลื่อนช้าๆไปรอบห้องจนกระทั่ง ทุกอย่างเงียบสนิท นนท์เผลอถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นจากใต้เตียง เสียงผู้หญิง แหบต่ำแบบชัดเจน อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ เขารีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัวเต็มตัว ใจเต้นแรงจนเหมือนจะเป็นลม แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจคือ เสียงเหมือนฝีเท้าเปียกน้ำกำลังเดินช้าๆรอบเตียง นนท์ซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มเต็มตัว เขาบอกว่าแม้จะหลับตา แต่ก็ยังมองเห็นความมืดสนิทและสัมผัสถึงความเย็นที่คืบคลานอยู่รอบกาย ทุกวินาทีช่างยาวนาน เสียงฝีเท้าเปียกเดินวนไปมา เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างเตียงมองลงมาที่เขา ในขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็หยุดกระทันหัน ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง แต่แล้วผ้าห่มที่เขากำลังดึงแน่นด้วยสองมือ กลับถูกดึงกระชากลงไปช้าๆ นนท์รีบออกแรงดึงกลับ มือสั่นเทาเหงื่อท่วม แต่แรงจากอีกฝั่งกลับแน่นหนาเหมือนคนจริงๆกำลังแย่งผ้ากับเขาอยู่ ดึงไปทีละน้อย ทีละน้อย จนผ้าห่มเปิดออกถึงบริเวณใบหน้า แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆของผู้หญิงอยู่ใกล้ๆ ใกล้จนเหมือนเธอก้มลงมาที่ข้างหูของเขา นนท์ตัวสั่นกำผ้าห่มแน่น แต่แล้วแรงดึงก็หยุดลง เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับ มือยังคงสั่นสะท้านเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เขานอนนิ่งอยู่ในความมืดหลายสิบนาที พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นอาการหลอนจากความกลัว อาจเป็นเพราะเสียงลม เสียงน้ำ หรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่ลึกๆเขารู้ว่าความรู้สึกตอนที่ผ้าห่มถูกดึงออกไป มันจริงเกินไปที่จะเป็นแค่ความคิด จนฟ้าเริ่มสาง แสงแดดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ทุกอย่างดูปกติ เงียบสงบเหมือนไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ราวกับค่ำคืนที่ผ่านมาคือฝันร้าย แต่ที่ปลายเตียง เขากลับเห็นรอยน้ำเป็นหยดๆเล็กๆ เรียงรายอยู่บนพื้นไม้ เหมือนมีใครเดินวนอยู่รอบเตียงจริงๆ เช้าวันนั้น หลังจากพยายามนอนกระสับกระส่ายจนแทบไม่ได้นอน นนท์ก็รีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆฟังที่โต๊ะอาหารเช้า เขาเล่าทุกอย่างตั้งแต่เสียงเก้าอี้ลาก เสียงเคาะประตู จนถึงตอนที่ผ้าห่มถูกดึงออกไป แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเสียงหัวเราะกลัวๆและคำพูดว่า เฮ้ย มึงคิดมากไปปะวะ เมาแล้วเบลอเองหรือเปล่า เพื่อนอีกคนก็เสริมว่า เมื่อคืนกูนอนหลับสนิทเลย ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น นนท์นั่งเงียบ ไม่เถียง ไม่อยากให้ใครคิดว่าเขาเพ้อเจ้อ แต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้ง เพราะภาพและเสียงเมื่อคืน มันยังคงชัดเจนอยู่ในหัว ไม่มีทางที่เขาจะจินตนาการขึ้นมาเองได้ทั้งหมดแน่ๆ และสิ่งที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่า คือระหว่างที่เพื่อนๆยังนั่งกินข้าวกันอยู่นั้น เขาเหลือบมองไปที่ปลายแขนเสื้อของตัวเอง แล้วพบว่าผ้าที่เขาใส่เมื่อคืน ยังมีรอยเปียกน้ำเล็กๆติดอยู่ ทั้งที่เขาไม่ได้ออกไปไหนเลย หลังจากที่นนท์เล่าเรื่องเมื่อคืน เพื่อนๆก็ยังไม่ค่อยเชื่อ ต่างบอกว่าเป็นอาการคิดไปเอง แต่คืนนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คืนที่สอง กลุ่มเพื่อนนั่งดื่มกันตรงระเบียงริมน้ำ บรรยากาศชิลๆ เสียงเพลงเบาๆคลอ จนกระทั่งประมาณเที่ยงคืน เพื่อนคนหนึ่งชื่อบาสลุกไปเข้าห้องน้ำที่อยู่อีกฝั่งของรีสอร์ท เขาเล่าว่าตอนเดินกลับมาผ่านทางเดินไม้ริมน้ำ จู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมาติดๆ เสียงรองเท้าแตะเปียกน้ำ ก้าวช้าตามจังหวะของเขาเป๊ะ แต่พอหันกลับไป กลับไม่มีใคร บาสเล่าให้เพื่อนๆฟังทันทีด้วยท่าทางจริงจัง เพื่อนๆเริ่มเงียบลง ไม่มีใครหัวเราะเหมือนตอนเช้า เพราะครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนนท์แล้ว และในคืนนั้นเอง อีกคนหนึ่งที่ชื่อกิจนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ริมระเบียงคนเดียว เขาบอกว่าขณะกำลังสูบบุหรี่ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมายืนพิงเก้าอี้อีกตัวข้างๆ ทั้งที่ไม่มีใครเลย กิจบอกว่าเก้าอี้ตัวนั้นขยับเองเบาๆ เหมือนมีใครนั่งลงจริงๆ เขารีบลุกขึ้นทันทีแล้ววิ่งเข้าห้อง ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง คืนที่สามไม่มีใครพูดเรื่องแปลกๆอีกแล้ว ทุกคนพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บรรยากาศบนโต๊ะเหล้ากลับเงียบผิดปกติ ไม่มีใครกล้าเดินออกไปคนเดียว ทุกคนพยายามนั่งรวมกัน เหมือนกำลังพึ่งพาแสงไฟจากหลอดเล็กๆบนระเบียง ประมาณตีหนึ่ง ไฟในรีสอร์ทก็กระพริบ ดับลงไปชั่วขณะ บรรยากาศรอบข้างกลายเป็นความมืดสนิท มีเพียงเสียงแมลงและสายน้ำทำให้ทุกคนหยุดชะงัก มองหน้ากันโดยไม่ต้องพูดอะไร แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังมาจากทางเดินริมแม่น้ำ ชัดเจน ช้าๆ ก้าวต่อก้าว เหมือนมีใครเดินตรงมาหาพวกเขา ทุกคนเงียบกริบ สายตาจ้องไปทางเดียวกัน แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความมืดมิด เพื่อนผู้หญิงในกลุ่มชื่อแอนถึงกับร้องออกมาว่า พอเหอะ กูไม่อยู่แล้ว แล้วรีบวิ่งเข้าห้อง แต่ทันทีที่เธอเปิดประตู ทุกคนที่เหลือกลับได้ยินเสียงผู้หญิงอีกเสียงหนึ่ง เสียงแหบต่ำ พูดชัดๆข้างหู อย่าไป เพื่อนทั้งกลุ่มหันควับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากแอนที่ยืนตัวแข็ง มือจับลูกบิดประตูแน่น และเธอก็หันมาพูดทั้งน้ำตาว่า เมื่อกี้ พวกมึงก็ได้ยินใช่ไหม หลังจากเสียงปริศนานั้น ทุกคนในกลุ่มก็เริ่มแตกตื่น บรรยากาศบนระเบียงเต็มไปด้วยความกดดัน ไม่มีใครกล้าพูด แต่ทุกสายตาจับจ้องไปยังเก้าอี้ไม้สองตัวที่หันหน้าออกไปทางแม่น้ำ เก้าอี้ตัวหนึ่งค่อยๆขยับเองต่อหน้าต่อตาทุกคน เหมือนกำลังมีใครนั่งลงอยู่บนนั้น แม้ไม่มีใครอยู่จริงๆ ทุกคนแทบหยุดหายใจ แล้วจู่ๆอีกตัวหนึ่งก็ขยับตาม เหมือนมีคนสองคนกำลังนั่งมองออกไปที่แม่น้ำ แอนกรีดร้องเสียงหลง รีบวิ่งเข้าห้องทันที คนอื่นๆก็ลุกตาม แต่บาสเหมือนถูกตรึงให้ยืนนิ่งอยู่กับที่ นนท์รีบคว้าแขนบาสแต่เขากลับตาแข็งจ้องไปที่เก้าอี้ ก่อนจะพึมพำออกมาช้าๆว่า เขาหันมามองกูแล้ว ทันใดนั้น เก้าอี้ทั้งสองตัวก็ล้มลงพร้อมกันดังสนั่น ทุกคนกรีดร้องวิ่งหนีเข้าห้องโดยไม่หันกลับไปมอง ประตูถูกปิดและล็อกแน่น แต่จากด้านนอกยังได้ยินเสียงฝีเท้าเปียกเดินวนอยู่รอบๆห้องพักไม่หยุด ทันทีที่ทุกคนวิ่งกรูเข้ามาในห้อง ทุกคนปิดประตู ล็อกกลอนแน่น นั่งกองรวมกันอยู่กลางห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบ มีเพียงเสียงหายใจแรงๆ และหัวใจที่เต้นรัวจนแทบจะได้ยินชัดเจน จากด้านนอก เสียงฝีเท้าเปียกน้ำยังคงดังต่อเนื่อง เดินวนไปรอบๆห้องช้าๆ เหมือนมีใครกำลังเฝ้าพวกเขาอยู่ ทุกคนมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ทีละจังหวะ ช้าๆ หนักๆ เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ นนท์รวบรวมความกล้าตะโกนออกไปว่า ใครวะ แต่เสียงตอบกลับเป็นเสียงผู้หญิงแผ่วเบา เปิดสิ หนาว ทันใดนั้นเอง พื้นไม้กลางห้องก็มีน้ำหยดลงมา ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน เห็นรอยน้ำค่อยๆซึมออกจากเพดาน และหยดลงมาตรงกลางวงที่พวกเขานั่งอยู่ เพื่อนผู้หญิงถึงกับเอามือปิดปาก เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่แค่น้ำ แต่คือคราบสีคล้ำที่ค่อยๆไหลลงมาปนกับน้ำ กลิ่นคาวแปลกๆเริ่มฟุ้งทั่วห้อง ทุกสายตาจ้องขึ้นไปบนเพดาน ที่ซึ่งน้ำและคราบสีคล้ำค่อยๆไหลซึมลงมา แสงไฟสลัวในห้องทำให้เห็นเป็นเงาดำพร่าๆ ขยับอยู่ช้าๆ เหมือนมีอะไรเกาะอยู่ตรงนั้น ไม้เพดานเริ่มส่งเสียงครืดคราดเหมือนรับน้ำหนักบางอย่าง ทุกคนเบียดตัวเข้าหากันโดยไม่ได้นัดหมาย ใจเต้นรัวๆพร้อมๆกัน เพราะสิ่งนั้นคืบคลานไปตามเพดาน เหมือนกำลังเลื้อยเข้ามาใกล้พวกเขาทีละนิด แล้วจู่ๆก็มีเสียงหายใจหนักๆดังลงมาจากด้านบน ชัดเจนจนทุกคนรู้สึกได้ว่ามันอยู่เหนือหัวพวกเขาเลย นนท์เล่าว่าเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง และสาบานต่อหน้าเพื่อนๆว่าเห็นเงาร่างผู้หญิงผมยาวแนบตัวอยู่กับเพดาน ดวงตาดำสนิทกำลังมองลงมาตรงๆ เพื่อนผู้ชายอีกคนกรีดร้องลั่นทันที บอกว่าเห็นเหมือนกัน แล้วไฟในห้องก็ดับพรึบลงทั้งห้อง ทิ้งไว้เพียงเสียงกรีดร้องกับความมืดสนิทที่โอบล้อม ทันทีที่ไฟดับ ห้องทั้งห้องก็จมดิ่งสู่ความมืดสนิท ทุกคนร้องลั่น บางคนพยายามลุกขึ้นวิ่ง แต่กลับสะดุดชนโต๊ะ เก้าอี้ล้มเสียงดังโครมครามไปหมด เสียงกรีดร้องกับเสียงของตกผสมกันจนแทบแยกไม่ออก เพื่อนผู้หญิงที่ชื่อแอนกรีดร้องสุดเสียง บอกว่ามีมือเย็นจัดคว้าข้อเท้าเธอไว้แน่น เธอสะบัดสุดแรง แต่เหมือนมันยิ่งกดแรงลงจนเธอทรุดล้มลงกับพื้น บาสรีบเข้าไปดึงแอนขึ้น แต่ในจังหวะนั้นเอง เก้าอี้ไม้ที่ล้มอยู่กลับเลื่อนเอนไปอีกฝั่งของห้อง ราวกับมีใครลากมันช้าๆท่ามกลางความมืดมิด แล้วเสียงฝีเท้าเปียกน้ำที่เคยได้ยินอยู่นอกห้อง ตอนนี้มันดังอยู่ในห้องเดียวกัน ทุกคนกรีดร้อง วิ่งชนกันไปมาโดยไม่รู้ทางออก บางคนทุบกำแพง บางคนเอามือกอดหัว ทุกอย่างเต็มไปด้วยความโกลาหล ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ในความมืดมิด ทุกคนพยายามทุบประตูออก บิดลูกบิดจนสุดแรง แต่เหมือนมันติดขัดอยู่ชั่วขณะ จนบาสกับกิจช่วยกันพุ่งตัวกระแทกเต็มแรง ประตูก็เปิดออกอย่างแรง พวกเขาทั้งกลุ่มกรูกันวิ่งออกมาแทบจะล้มทับกันเอง ทุกคนวิ่งตะกุกตะกักออกมาบนทางเดินไม้ริมแม่น้ำ โดยไม่สนใจว่ามืดแค่ไหน ไฟทั้งรีสอร์ทยังดับสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลางๆที่สะท้อนกับผืนน้ำ แต่เสียงที่ทำให้ทุกคนวิ่งไม่หยุด คือเสียงฝีเท้าเปียกน้ำที่ตามหลังมาติดๆ เพื่อนผู้หญิงสองคนร้องไห้โฮ วิ่งไปจับแขนเพื่อนผู้ชายแน่นโดยไม่กล้าเหลียวหลัง นนท์เองก็ไม่กล้าหันกลับไป เขาบอกว่าในใจรู้สึกเหมือน ถ้าหันไปเขาจะเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจำไปทั้งชีวิต จนกระทั่งพวกเขาทั้งหมดวิ่งพ้นระเบียงออกมาถึงลานกว้างตรงหน้ารีสอร์ท ทุกอย่างก็เงียบลงกระทันหัน ไม่มีเสียงฝีเท้าตาม ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงเสียงหอบหายใจของแต่ละคนที่ยังสั่นเทาอยู่ในความมืด พวกเขาทั้งหมดนั่งกองอยู่ด้วยกันกลางลาน กอดกันแน่นเหมือนเด็กๆ ไม่มีใครกล้าแยกไปไหน ทุกคนรอให้ฟ้าสว่างโดยไม่เอ่ยคำพูดใดๆ แต่แล้ว บาสที่นั่งหอบอยู่เงียบๆ กลับหันหน้ามาทางนนท์พร้อมพูดเสียงสั่น มึงเห็นไหม ตรงโน้น ทุกคนเงยหน้ามองตามปลายนิ้วบาสที่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ ใต้เงาไม้ มีร่างขาวซีดของผู้หญิงยืนอยู่ เธอนิ่งสนิท ผมยาวรุ่ยร่ายปกหน้า และเหมือนกำลังมองตรงมาที่พวกเขา กิจรีบกระซิบว่า อย่ามอง แต่แอนกลับร้องไห้หนักขึ้น เพราะเธอมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้น ยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังโบกเรียก แล้วสิ่งที่ไม่มีใครอยากเชื่อก็เกิดขึ้น เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังจากตรงข้ามแม่น้ำ แต่กลับใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ราวกับเธอไม่ได้ยืนอยู่อีกฝั่ง แต่กำลังเดินข้ามน้ำมาหาพวกเขาทีละก้าว ทุกคนแทบแข็งทื่อเมื่อเห็นร่างนั้นก้าวลงน้ำ ผืนน้ำกระเพื่อมเป็นวงคลื่นรอบเท้าเธอ แต่ไม่มีเสียงจมหรือกระแสใดๆรบกวน แค่เธอก้าวช้าๆ แต่มั่นคง ข้ามน้ำเข้ามาหาพวกเขาทีละก้าว นนท์พยายามดึงบาสกับกิจให้ลุกขึ้น แต่มือสั่นราวกับถูกตรึงกับพื้น ทุกคนพยายามวิ่ง แต่เหมือนแรงดึงบางอย่างชะลอทุกก้าว ทุกคนหยุดชะงักพร้อมๆกัน มองเห็นร่างนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แอนร้องลั่นเสียงหลง เธอกำลังจะมาถึงแล้ว ร่างนั้นก้าวเข้ามาถึงขอบลานน้ำด้านหน้าพวกเขา เพียงไม่กี่ก้าวจากที่พวกเขายืน และพวกเขามองเห็นชัดเจน ดวงตาดำสนิทมองตรงเข้ามา ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงกรีดร้องจากร่างนั้น เพียงแค่การจ้องมองทำให้พวกเขาแทบขยับไม่ได้ เหมือนความมืดและน้ำหนักของความกลัวกดลงบนร่างกายทั้งกลุ่ม ทันทีที่ร่างนั้นใกล้เข้ามา นนท์ตัดสินใจพุ่งวิ่งทันที เพื่อนทุกคนก็กรีดร้องพร้อมกัน พุ่งออกจากลานแบบไม่คิดอะไร วิ่งตะกุกตะกักข้ามทางเดินไม้ วิ่งชนเก้าอี้ เก้าอี้ล้มกระแทกพื้นดังโครมคราม เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังตามมาชัดเจน ราวกับร่างนั้นวิ่งข้ามน้ำตามพวกเขาไม่ทันขาด แต่ทุกก้าวก็ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แอนสะดุดล้มลงกลางทาง แต่กิจรีบคว้าตัวเธอขึ้น วิ่งไปด้วยแรงสุดตัว ทุกคนแทบจะไม่หายใจ ความมืดและน้ำหนักของความกลัวกดลงบนหัวใจ จนแทบขยับไม่ได้ นนท์เห็นร่างนั้นไล่ตามอย่างมั่นคง ดวงตาดำสนิทจ้องตรงมา ไม่มีการเคลื่อนไหวอื่นใด นอกจากการเดินก้าวช้าๆ แต่หนักแน่น มองลงมาที่พวกเขาทุกก้าว พวกเขาพุ่งทะลุไปตามทางเดินไม้ รีบข้ามลำธารเล็กๆ ข้ามสะพานไม้ชำรุดไปโดยไม่มองทางข้างหน้า จนในที่สุด พวกเขาเริ่มเห็นไฟสลัวๆของถนนสายหลักทางไกล และได้ยินเสียงผู้คนเริ่มพลุกพล่าน เป็นครั้งแรกที่ทุกคนรู้สึกว่าอาจมีความปลอดภัย พวกเขาวิ่งพุ่งไปตามสะพานไม้และทางเดินเล็กๆ อย่างสุดแรงใจ ใจเต้นระรัวแทบจะออกมานอกอก จนกระทั่งเห็นแสงไฟสลัวๆของถนนสายหลักไกลๆ ที่มีรถวิ่งผ่านและผู้คนเดินไปมา ทันทีที่เท้าแต่ละก้าวของพวกเขาก้าวเข้าสู่พื้นถนน ความเงียบและความมืดจากรีสอร์ทก็หายไปทันที ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงหายใจ ไม่มีร่างขาวซีดที่ไล่ตามอยู่แล้ว พวกเขายืนกอดกันกลางถนน ใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ ทุกคนมองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวง แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างเหมือนปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นนท์หันไปมองเพื่อนๆ ทุกคนต่างมองตากัน รู้ว่าแต่ละคนก็เห็นเหมือนกัน ร่างนั้นหายไปจริงๆ แต่ภาพและเสียงเมื่อคืนยังคงติดอยู่ในใจ ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไป และนี่คือประสบการณ์คืนหลอนที่จังหวัดกาญจนบุรี เรื่องราวของนนท์และเพื่อนๆ กับคืนที่พวกเขาไม่เคยลืม ร่างขาวซีด ฝีเท้าเปียกน้ำ ผ้าห่มที่ถูกดึง ทุกอย่างยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเขา และบางทีอาจอยู่ใกล้ตัวคุณในค่ำคืนนี้ก็เป็นได้ เรื่องผีไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่ได้ยิน แต่คือความรู้สึกที่คุณสัมผัสเอง สิ่งที่เราเห็นหรือไม่ได้เห็น อาจทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น หรือทำให้คุณหลับไม่ลงในคืนนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการเล่าผีก่อนนอน คืนนี้อย่าลืมมองรอบตัวคุณดีๆก่อนหลับ เพราะคุณไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใกล้คุณบ้าง ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ